สวัสดีครับ ผมร้อยโทสุรชัยกาดเกษม จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่นที่ 2/65 ครับ
ครับกับผมนะครับสิบเอกชานนท์ทองขุนนาครับจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่นที่ 1/63 ครับ
ครับผมก็ต้องสวัสดี
ใช่
พี่น้อง ที่ชมจิตอาสาไลฟ์สดของเรานะครับ
ทางไลฟ์สด
อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกันครับ น้องแบงค์ครับ
วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานะครับเนื่องในวันสำคัญของชาตินะครับเนื่องใน
ครับ อ๋อ
วาระโอกาสของวันคล้ายวันสวรรคต
ครับผม
ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อ๋อครับผมก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแล้วเราอยู่กันที่ไหนครับน้องแบงค์ครับวันนี้
6 ของเราครับ ใช่ครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตำบลดอนคาอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีครับ
ครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ อ่างเก็บน้ำดอนคาจังหวัดราชบุรี
ครับ ครับด้านหลังเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปลูกต้นไม้ปรับแต่งภูมิทัศน์
ครับผม อ๋อ ครับ ครับ
และกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลา
เราก็มีจิตอาสานะครับกำลัง
ครับ
เดินทางมานะครับ มีพิธีเปิดกันเมื่อกี้สักครู่นะครับ
ใช่
ก็
ใช่ครับ
มีเรื่องของจิตอาสามาช่วยกันทำวันนี้ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็พระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่
ครับ
6 นะครับที่ทรงมีคุณูปการต่อปวงประสบนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ
ครับ หลายๆท่านไม่ทราบ
ใช่
ว่าสิ่งที่เราใช้มากันมาจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ
นะครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ครับน้องแบงค์ครับ อย่างเช่นเรื่องของ ธงชาติ
อ๋อ
ครับผม
ธงชาติผืนนี้นะครับมีชื่อว่าธงไตรรงค์นะครับไตรแปลว่าสามรงค์แปลว่าสีนะครับนั่นคือธงสามสี
ครับผม ครับ ครับ
ธงชาติประกอบไปด้วยสามสีสามสีและแถบห้าแถบ
ครับ
ซึ่งความหมายของแต่ละสีมีความหมายนัยสำคัญครับ
มีอะไรบ้างครับน้องแบงค์ครับ
สีแดงนั่นหรือก็คือชาติสีขาวงามผุดผาดศาสนา
ครับ ครับ
น้ำเงินเห็นเด่นชัดองค์กษัตริย์ตา
ครับ
รวมสามสีเรียกว่าธงไตรรงค์ธงชาติไทยครับ
อ๋อนี่คือธงไตรรงค์ธงชาติไทยนะครับ นอกจากพระองค์ได้ทรงพระราชทานธงไตรรงค์แล้วนะครับ
ครับ
พระองค์ยังทรงพระราชทานเรื่องของการใช้คำนำหน้าครับ
อ๋อ
ที่เราใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับผม
นาย นาง นางสาว เด็กหญิงเด็กชายนะครับ
อ๋อ ครับ
และเรื่องของ นามสกุลด้วยนะครับพระองค์ได้
พระราชทานนามสกุลให้กับปวงประสบนิกรชาวไทยด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ เราก็ได้ใช้มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
ครับก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระองค์ทรงมี
ครับ
ต่อประสบนิกรชาวไทยทรงมีคุณูปการต่อแผ่นดินไทยวันนี้เรา
ใช่แล้วครับ
จิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาก็ต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับผม
ของพระองค์ท่าน
ใช่แล้วครับ
ที่ พระองค์มีต่อแผ่นดินไทยของเราครับ
ครับ วันนี้เราก็เลยมาร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสานะครับ ถวายเป็นพระราชกุศล
ครับ
ให้กับพระองค์ท่านเลยนะครับ ก็มีหลายๆภาคส่วนนะครับ
ตอน ใช่
ทั้ง ส่วนราชการนะครับ นักเรียนนะครับ
ทหาร
ทหาร
ตำรวจ
ตำรวจรด.ก็มีนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือประชาชนจิตอาสานะครับ
ครับ
ที่มาร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสากันในวันนี้นะครับ
พี่เก่งครับบทบาทสำคัญนะครับในกิจกรรมหรือโครงการจิตอาสาพระราชทานเนี่ย
หลาย ๆภาคส่วนเลยครับ ครับ
จะลงไปสู่ ในหมู่บ้านในอำเภอได้ก็ต้องมีผู้นำที่ดีครับและในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้พบกับผู้นำของจังหวัดราชบุรี
ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
ท่านเป็นเจ้าเมืองครับ
เจ้าเมือง
เป็นพ่อเมืองของจังหวัดราชบุรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีหรืออีกตำแหน่งหนึ่งคือท่านผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดราชบุรี
ครับ ครับ ท่านรณภพเหลืองไพโรจน์นะครับ
ครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้
พบกับท่าน
สัมภาษณ์ท่านพบกับท่านนะครับ
ครับ เพราะว่าท่านก็ให้ความสำคัญกับกิจกรรมจิตอาสาของเรามาโดยตลอดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับในทุกๆกิจกรรมถ้ามีกิจกรรมจิตอาสารายละเอียดต่างๆท่านจะคอยเป็นคนเก็บรายละเอียดต่างๆ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิด
ครับ
กิจกรรมต่างๆด้านบนเวทีหรือกิจกรรมที่แสดงออกถึงความเป็นจิตอาสาแสดงออกถึงพลังที่ออกมาจากหัวใจคนราชบุรีจริงๆ
ครับ ครับ
ตามคำขวัญของจิตอาสาพระราชทานว่าเราทำความดีด้วยหัวใจครับ
ใช่แล้วครับ ท่านก็จะมาร่วมกิจกรรมนะครับ ท่านจะเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสานะครับ ทุกๆกิจกรรมที่ท่านมีโอกาสมาร่วมได้ด้วยนะครับ
ครับและอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องทางไลฟ์สดนะครับไป พบกับท่านรณภพเหลืองไพโรจน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาจังหวัดราชบุรีครับ
ครับ ตอนนี้ท่านก็ทำเรื่องของกิจกรรมพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ขออนุญาต เจอท่านผู้ว่าพอดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ว่าครับ ขออนุญาต ครับ ขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ท่านพ่อเมืองของเรานะครับ ก็ได้ให้ความสำคัญนะครับ ในเรื่องของกิจกรรมจิตอาสานะครับ ขออนุญาตนะครับ เรียนถามท่านผู้ว่าเลยนะครับ ว่ากิจกรรมวันนี้มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ ขออนุญาตเรียนถามครับ ท่านผู้ว่าครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมรณภพเหลืองไพโรจน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีในวันนี้นะครับ ตัวกับผมนะครับพร้อมกับพี่น้องจิตอาสาแล้วก็หัวหน้าราชการทุกภาคส่วนภาคประชาชนจิตอาสา 904 เนี่ย ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือวัน สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านะครับกิจกรรมในวันนี้เนี่ย เราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อถวายเป็นพระกุศลนะครับแล้วก็แสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ยังเป็นการแสดงออกถึงความเสียสละความสามัคคี แล้วก็การมีจิตอันเป็นสาธารณะนะครับในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์บำเพ็ญสาธารณกุศลนะครับโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับในวันนี้กิจกรรมเนี่ยจะมีการ ปล่อยปลานะครับในวันนี้ปลาที่มาปล่อยเนี่ยก็จะมีปลาตะเพียนปลาสวาย แล้วก็ปลาบึกนะครับจำนวน 80,000 กว่าตัวนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีการปลูกต้นไม้บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำนะครับพันไม้ในวันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งโมกมันนะครับมียางนา นะครับแล้วก็มีมะขามป้อมนะครับจำนวนประมาณหลายพันต้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะปรับปรุงบริเวณภูมิทัศน์ตรงนี้นะครับพร้อมทั้งทำความสะอาด เพื่อให้เป็นแหล่งพักผ่อนที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชน นะครับในบริเวณนี้นะครับก็เป็นภาพรวมของกิจกรรมที่จะดำเนินการในวันนี้นะครับ
ครับและนี่ก็คือบทสัมภาษณ์นะครับของท่านพ่อเมืองนะครับผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดราชบุรี
ครับ ครับ
นะครับเราจะไม่รบกวนท่านมากเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะต้องไปร่วมกิจกรรมอีกหลายจุดนะครับ
ครับเดี๋ยวเราก็จะตามท่านไปดู
ครับ
กิจกรรมด้วยนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญเลยครับ นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านหัวหน้าส่วนต่างๆนะครับท่านก็จะได้มาร่วมกิจกรรม
ครับ
ในวันนี้นะครับ
ครับตอนนี้ก็กิจกรรมปล่อยปลาของเรานะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราก็
ก็เป็น นะครับ
ท่านกรุณาเป็นประธานนะครับในการปล่อยปลาเป็น
ครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นพันธุ์ปลาที่
ปลาบึก พันธุ์ปลาบึกนะครับ
สามารถขยายพันธุ์และก็เป็นอาหารให้กับ
ครับ
พี่น้องประชาชนได้บริโภคกันบริเวณนี้แห่งนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ เป็นปลาบึกนี่9ตัวนะครับกรมประมงได้นำมานะครับให้ท่านผู้ว่าปล่อยในวันนี้นะครับปลาบึกนี่โตสุดนี่ถึงเกือบ200โลเลยครับน้องแบงค์ครับตัวใหญ่มากนะครับปลาบึกนะครับ
ครับผม โอ้ เยี่ยมครับจะได้เป็น พันธุ์ปลาบึกนะครับที่จะได้มาอยู่ในบริเวณลำคลองแห่งนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ ครับผมแล้วก็มีปลา สวายปลาตะเพียนนะครับกว่า 80,000 ตัวนะครับที่ประชาชนจิตอาสานะครับและหัวหน้าส่วนราชการเราจะร่วมปล่อยกันในวันนี้นะครับ
ครับ
เป็นการปล่อยพันธุ์ปลาเพิ่มค่าโปรตีนให้กับแหล่งน้ำที่นี่ด้วยครับน้องแบงค์ครับ
ใช่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการฟื้นฟูแหล่งน้ำไปด้วยได้ด้วยในตัวนะครับ
ครับ ครับ เราระบบนิเวศนะครับตอนนี้ก็
เดี๋ยวผู้ชมไลฟ์สดเรา
จะทำการ
เดี๋ยวเราจะไปดูเพาะ
ปล่อยปลากันต่อเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันต่อครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ปลูกต้นไม้ นะครับเดี๋ยวจะไปดูกิจกรรมการปลูกต้นไม้นะครับ
ครับ บรรยากาศสดๆของเรานะครับก็ประชาชนจิตอาสาของเรา เต็มพื้นที่เลยนะครับตอนนี้ เยอะมากเลยนะครับตอนนี้ประชาชนจิตอาสาของเราก็มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นการปลูกต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมการปลูกต้นไม้
ครับเป็น ครับ
คือกิจกรรมทุกกิจกรรมนะครับจะได้รับความสนใจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสานะครับโดย
ครับ
ความสนใจแรกนั่นคือสิ่งสำคัญเลยครับเมื่อท่านพ่อเมืองท่านลงมาร่วมกิจกรรมร่วมลงเป็นประธานก็จะมีส่วนราชการพี่น้องประชาชนนะครับท่านก็
ครับ ครับ
จะมาร่วมกิจกรรมกันแล้วยิ่งเป็นกิจกรรมจิตอาสาซึ่งแสดงออกถึงพลังแห่งความรักความสามัคคีแสดงออกถึงพลังแห่งความดีที่ออกมาจากหัวใจเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับความนิยมนะครับรวมไปถึงได้รับความสนใจของพี่น้อง
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ
จิตอาสาพระราชทานทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรม
ครับก็มาร่วมกันเยอะมากเลยนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับมีเรื่องของกิจกรรมการปลูกต้นไม้นะครับตอนนี้ประชาชนจิตอาสาของเราแล้วรวมทั้ง
ครับ
นักเรียนนะครับ
ใช่
ลูกเสือยุวกาชาดนะครับส่วนราชการต่างๆ ก็มาทำกิจกรรม ปลูกต้นไม้กันนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ครับข้างมากเลยนะครับ
วันนี้เห็นพี่น้องลูกเสือเนตรนารีครับพี่เก่งครับ
ครับ
ก็มีความสำคัญอีกวันหนึ่งครับ วันนี้ที่เป็นพระ ล้นเกล้ารัชกาลที่6นะครับ พระองค์ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยนะครับ
ครับ โอ้เป็นพระมหากรุณาที่พระองค์ได้ทรงพระราชทานนะครับเป็นการกำเนิดลูกเสือไทยเลยใช่ไหมครับในสมัยรัชกาลที่รัชกาลรัชกาลที่6
ใช่ ครับก็ ล้นเกล้า รัชกาลที่6พระองค์ทรงไปเรียนต่างประเทศครับ
ครับผม
ศึกษาที่ต่างประเทศที่ประเทศอังกฤษ
อ๋อครับเห็นว่าเป็นกษัตริย์องค์แรก
ใช่ครับ
ที่เรียนจบจากมหาลัยจากต่างประเทศเลย
ใช่ครับแล้วก็ท่านทรงไปศึกษาอยู่ต่างประเทศที่ประเทศอังกฤษ
ครับผม
แล้ว
ครับผม
ในขณะนั้นที่พระองค์ศึกษาเนี่ยก็ในประเทศอังกฤษก็เกิดสงครามภายในประเทศ
ครับ
โดยมี กองกำลังอยู่กองกำลังหนึ่งที่เป็นกองกำลังของท่านลอร์ดเบเดนพาวเวล
ครับผม
นะครับกองกำลังเสือ
อ๋อ
ลูกเป็นสเกลคือ
เป็นสเกล
สเกลใน
บอยสเกลใช่ไหมครับ
ใช่เป็นบอยสเกลของต่างประเทศของประเทศอังกฤษ
ครับผม
พระองค์ก็เห็นถึงหลักการหลักเกณฑ์ตรงนี้ก็เลยนำมาใช้กับเยาวชนไทย
ครับ อ๋อนำเอาเข้ามาเพื่อให้
นะครับเดี๋ยวเดินทางนี้ครับ
ชาวไทยของเรานะครับก็คือเป็นการ
ใช่ครับ
กำเนิดของลูกเสือไทย
ใช่ครับเข้ามาในปี
ตั้งแต่
2454 นะครับทรงสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติขึ้นในวันที่
อืม
1 กรกฎาคม 2454
2454
ครับรวมระยะเวลาจวบจนปัจจุบันก็ 100 กว่าปีแล้ว
100กว่าปีแล้วนะครับอ๋อถึงว่าเมื่อกี้มีน้องๆจิตอาสา
ใช่ครับ
ลูกเสือเนตรนารีก็มาร่วมกิจกรรมทำจิตอาสากันในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับแล้วก็พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณวันนี้พี่น้องลูกเสือเนตรนารีทั่วประเทศก็จะต่างแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีรำลึกถึงพระองค์ท่านโดยการถวายราชสดุดี
ครับ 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 อ๋อ ครับ
นะครับ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งแล้ววันนี้นอกจากการถวายราชสดุดีแล้วนะครับพี่น้องลูกเสือเนตรนารีก็มาร่วมกิจกรรมการเป็นจิตอาสาด้วยเพราะ
ก็ ครับ ครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ เล็งเห็นถึงความมีระเบียบเรียบร้อยถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยถึงความรักสามัคคีเช่นเดียวกับการ
อ๋อ ครับ
กำเนิดลูกเสือไทยของล้นเกล้ารัชืกาลที่6เช่นเดียวกันครับ
อ ม ครับผม โหเป็นกิจกรรมดีๆเลยนะครับที่พระองค์ได้พระราชทานให้กับปวงชนชาวไทยนะครับทั้ง
ครับ
ล้นเกล้ารัชกาลที่6ทรงพระราชทานเกี่ยวกับกิจกรรมลูกเสือไทย
ลูกเสือไทยใช่
นะครับแล้วล้นเกล้ารัชกาลที่10ก็ทรงพระราชทานเรื่องของ
โค รงการจิตอาสาพระราชทาน
จิตอาสาพระราชทานนะครับจิตอาสา904นะครับที่
นะครับ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับอันหาที่สุดไม่ได้เลยนะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับที่ได้ทรงพระราชทานโครงการดีๆแบบนี้ให้กับปวงชนชาวไทยของเรานะครับ
ครับ โครงการใช่ ผมพอจะมีเกร็ดความรู้นะครับพอมีเวลาจะมีเกร็ดความรู้ให้กับพี่เก่งแล้วก็ให้กับ
ครับ ครับ
พี่น้องทางไลฟ์สดด้วย
ครับได้เลยครับน้องแบงค์ครับ
เนื่องจากผมเป็นวิทยากรลูกเสือ
อ๋อน้องแบงค์เป็นวิทยากรลูกเสือด้วยครับ
ของจังหวัดราชบุรีด้วย นะครับก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆเกี่ยวกับกิจการลูกเสือนะครับ
ครับ
สำหรับกิจการลูกเสือนะครับที่เราเห็นลูกเสือเนตรนารีนะครับที่ก่อตั้งขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
ลูกเสือมีทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกัน
มี 4ประเภทอะไรบ้างครับน้องแบงค์ครับ
นะครับ ก็ได้แก่ลูกเสือแรกเลยนะครับที่เห็นน้องๆตัวเล็กๆระดับชั้นประถมป .1 ป
ครับ อ่า
.2 ป .3 ป
ครับผม
.4 เนี่ยนะครับก็จะเป็นระดับของลูกเสือสำรองครับลูกเสือสำรองก็จะ
อ๋อครับ
มีคำขวัญว่าเราทำดีที่สุดนะครับ
เราทำดีที่สุด
ทำดีที่สุดนะครับต่อมาเป็นลูกเสือจากลูกเสือสำรองแล้วก็จะเป็นลูกเสือสามัญ
นะครับ ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญครับ
ลูกเสือสามัญลูกเสือสามัญก็ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4ปีที่5ปีที่6 นะครับที่เมื่อกี้เราเห็นอยู่ลูกเสือสามัญนะครับ
ครับ เป็นลูกเสือสามัญครับ
อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ครับ
สามัญรุ่นใหญ่ครับผม
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและม.1 ม.2 ม.3 แล้วก็จะเป็นลูกเสือวิสามัญนะครับหมวกสีเขียว
อืมครับผม สี่ก็คือลูกเสือวิสามัญ
ลูกเสือวิสามัญนะครับแล้วก็เป็น
อ๋อครับผม
คำขวัญที่ใช้กันในกิจการลูกเสือก็คือเสียชีพอย่าเสียสัตว์
ครับ ครับ
นะครับก็คือให้รักษาความพูดให้รักษาคำพูด
อ่า
นะครับมากกว่า ชีวิตร่างกายตัวเองนะครับเพราะว่า
ครับเสียชีพอย่าเสียสัตว์นะครับ
กิจการลูกเสือเริ่มแรกเลยนะครับเริ่มมาจากการมีสงครามตั้งแต่ประเทศอังกฤษ
อืม ครับ
จนถึงประเทศตอนที่ มีการก่อตั้งลูกเสือขึ้นครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2454 เนี่ย
ครับ
ประเทศไทยก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 พอดี
อ๋อใช่แล้วครับเป็น
ก็นำกองกำลังลูกเสือนะครับเป็นสเกลหน้าเพื่อไปหาข่าว
หาข่าวครับ
กับข้าศึกก็จะเป็นการที่เราจะต้องสอนให้คนไทยได้รักชาติรักแผ่นดิน
อ๋อ ครับ ครับผม
นะครับผ่านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี
อืม
นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับที่จะมอบให้กับพี่เก่งแล้วก็ผู้ชมทางไลฟ์สด
ครับก็ ครับเป็นยุคเริ่มต้นเลยนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
สมัยรัชกาลรัชกาลที่6นะครับเรื่องของกิจการลูกเสือไทยของเรานะครับ
ใช่ครับ
มีเกร็ดความรู้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ใช่ นะครับก็มีคนบอกว่าลูกเสือเรียนลูกเสือได้อะไรบ้างลูกเสือได้หลายอย่างเลยครับได้ทั้งการดำรงชีพของตนเองได้การปรับใช้ใน
ครับ
ชีวิตปัจจุบันในสังคมไทยปัจจุบันรวมถึงการฝึกระเบียบวินัยนะครับเนี่ยครับระดับน้องๆที่กำลังจะเดินผ่านกล้องเราเนี่ยก็จะเป็นระดับของลูกเสือสามัญกับเนตรนารีสามัญนะครับตัวเล็กๆนะครับก็
ครับ อ่าเป็นลูกเสือเนตรนารีสามัญนะครับมาทำกิจกรรมจิตอาสากันในวันนี้นะครับ
ใช่นะครับ
มาทำการพัฒนาปล่อยปลาปลูกต้นไม้ร่วมกันวันนี้นะครับ
ก็จะมี ครับการแสดงออกถึงความเป็นลูกเสือเนตรนารีก็จะอยู่ในหัวใจนะครับ
อ่า ครับ ใช่แล้วครับ
หลังจากนั้นครับก็ วิวัฒนาการของกิจการลูกเสือก็จะเป็นกิจการเสือป่า
อ่า
และในปัจจุบันที่เราเห็นกองเสือป่าว่ามีอยู่ไหม
ครับ
ในปัจจุบันมีครับกองเสือป่าก็จะแปลสภาพเป็นรด.หรือนักศึกษาวิชาทหารนะครับเป็นกำลังสำรอง
อ๋อ ครับ ครับ
ที่จะไว้คอยช่วยรบช่วยสนับสนุนการรบในอนาคตถ้าเรามีศึกสงคราม
อ๋อครับก็วันนี้ก็มีนักศึกษาวิชาทหารของเรามาร่วมทำกิจกรรมด้วยนะครับวันนี้
ใช่ ใช่ครับก็ หน่วยกองกิจการนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่
ครับ
6 เช่นเดียวกัน
อ๋อเช่นเดียวกันนะครับ
นะครับหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
หลายๆ พระมหากรุณาธิคุณเลยนะครับที่พระองค์ได้มอบไว้ให้กับปวงชนชาวไทยนะครับ
ภาคส่วนใช่ครับ ครับผม ครับพระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งครับ
ครับใช่แล้วครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
หลายๆภาคส่วนเลยนะครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับจังหวัดราชบุรีนะครับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดราชบุรี
ครับ ครับ
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี
ครับผม
และภาคส่วนทุกภาคส่วนครับวันนี้มีหน่วยงานราชการในพื้นที่และก็ในจังหวัดเนี่ยมามากมายหลายหลายหน่วยด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
หน่วยทหารในพื้นที่ก็มาหลายหน่วยด้วยกันนะครับก็ต้อง
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วย
ครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนจิตอาสา
ครับ ใช่
ที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิตอาสานะครับในการทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับว่า
ครับผม ครับ อ่า ครับผม
เราจะพาไปชมกิจกรรมดีๆที่ไหนกันอีกนะครับ
ใช่ ใช่ เราอยากจะบอกว่าทางจังหวัดราชบุรีนะครับ
ครับ
มีกิจกรรมจิตอาสาที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเราก็พยายามจะติดตามในทุกๆ
ครับ
EP ครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็มาให้พี่น้องทางไลฟ์สดได้ในทุกๆจังหวัดในทุกๆท้องที่ได้
ได้ ใช่แล้วครับ
ชมภาพบรรยากาศว่าพื้นที่ของเรา
ว่า ใช่แล้วครับ
ทำลักษณะแบบนี้พื้นที่ของท่านมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกับเราเราก็จะได้ติดตามชมทางไลฟ์สด
ครับ ครับ เราก็จะแลกเปลี่ยนกันนะครับจิตอาสาในราชบุรีเราทำอะไรบ้างนะครับเราก็จะให้พี่น้องประชาชนได้รับชมนะครับทั่วทั้งประเทศได้รับชมกันเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม สุดท้ายก็ต้องฝากเป็นกำลังใจ
ครับ
นะครับและติดตาม งานของจังหวัดราชบุรีและหน่วยในพื้นที่จังหวัดราชบุรีที่
ใช่แล้วครับ
มีการไลฟ์สดกันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับใช่แล้วครับ
นะครับ โอกาสนี้ก็ต้อง ถึงเวลาที่เราจะต้องไปร่วมลงมือช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็ตัดหญ้าแล้วครับ
ไปช่วย ครับไปทำกิจกรรมจิตอาสาแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน
<laughs> ครับผมลาไปก่อนครับ EP หน้าเจอกันครับ
EP หน้าเจอกันใหม่ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปครับพี่เก่งครับ
ครับผม